ไปข้างในเลยครับ
เฮียยุทธนะครับทำอาหารครั้งแรกในชีวิตที่เราได้เห็น เราจะให้ผู้คนบนโลกนี้ประจักษ์ว่าพี่ยุทธทำอาหารได้นะครับผม
เฮ้ย ฉันทำที่บ้านอยู่นะ
หุบปาก
แกเหรอหุบปาก เป็นคนถ่าย เป็นคนถ่ายแล้วเสียงดังโวยวาย
ครับผม วันนี้จะทำอะไรครับ
ทำเกี๊ยวครับผม
เกี๊ยวอะไรครับ
เกี๊ยวซ่าครับ
เกี๊ยวซ่า นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม
ความหิวไม่เข้าใครออกใคร สับอีกไหมเนี่ย
เห็นนะครับ ล้างผักนะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็มาซอยเล็กๆนะครับผม นี่ครับ ใหญ่ยิ่งหาย
นี่เหรอ
เรียบร้อย เอาใส่รวมกันเลย ครับผม
นี่ป่ะ
นี่นะครับ ขิงใช้แค่นี้นะครับ สับเลยครับ โอเค เอาออกที่เหลือ
ไม่ปอกเปลือก
เอาออกครับ เอาออก หั่นหอมต่อนะครับ นี่ กระทิง กระทิงอะไรวะ ขิง
กระทิง
หอมกะหล่ำ แล้วก็หอมหัวใหญ่
นี่
นี่นะครับ ปรุงไปหลายอย่าง มีซอสหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เกลือหยิบมือ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวมาดูกันคลุก นี่นะครับ คลุกแล้ว โอเค เป็นไงบ้างครับ หอมไหม
หอมครับผม
โอ้โห มีแต่กลิ่นครับ รสชาติเป็นไงก็ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้นะครับ วิธีการพับ
นี่วิธีการพับจริงๆเหรอ
ดูครับผม
มันคือความถูกต้องจริงๆเหรอ
ไม่ถูกครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าพับได้ก็พับไปครับผม
เนี่ย มันก็เป็นกีบเหมือนกันนะ
นี่นะครับ สารรูปของเกี๊ยวที่เราพับไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะครับผม นี่นะครับ วิธีการเปิดเตาแก๊สนะครับ นี่นะครับผม โอเค นะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตอนนี้ไฟแรงหรี่ไปเลย นี่ นี่อ่อนสุดละ เท่าที่จะอ่อนได้ จากนั้นก็เรียงนะครับผม ใส่กระทะเรียงไปเลย ให้มันโดนกระทะก็พอครับผม
น้ำมัน
ทีนี้ก็หยอดน้ำมันนิดหน่อย เอาไปถ่ายไหนวะ โอเค เริ่มได้ยินเสียงแล้ว กลิ่นเริ่มมาแล้ว กลิ่นเริ่มมาแล้ว
เราก็ใส่น้ำ
อ้าว ฝาปิดไว้นะครับ ประมาณ 2 นาที เราก็ค่อยเติมน้ำลงไปนะครับผม ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้อีก
จนกว่า
จนกว่ามันจะสุก แล้วก็เอามากินนะครับผม แค่นี้ครับ เรียบร้อย แต่เดี๋ยวเราจะจัดจานกันต่อ นี่นะครับ ความสำเร็จของเรา เป็นอย่างนี้นะครับผม
What? What the นี่
ไม่ครับผม โอเคครับ
มันแห้งอย่างนี้
กินได้ กินได้ ทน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 กิน นี่นะครับ ชิ้นแรกของวัน จิ้มซอสหน่อย กิน อือหือ เป็นไงครับ
ใช้ได้ อร่อย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ของไหม้ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่น้ำจิ้ม
ไม่ ของไหม้ไม่กิน
อ๋อ
กินที่ไม่ไหม้
เออ นั่นแหละ ของดี นั่นแหละ สุดยอดครับผม ใครชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ เนี่ย แต่อย่าทำอย่างนี้นะ ไม่เอา